มาครับ มาอร่อยกันนะครับ คนปักษ์ใต้แท้ๆต้องรู้จักเมนูนี้นะครับ พริกแกงส้มกับกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะครับ มาละลายเครื่องแกงกันก่อนนะครับ ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันได้ที่นะครับ รอเดือดเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับ วันนี้เสนอเมนูแกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดองนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับ มีแค่เกลือกับ น้ำมะขามเปียกนะครับ โอเคครับ ผ่านไปสักพักเครื่องแกงเดือดได้ที่มีกลิ่นหอมนะครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยครับ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะใส่ลงไป ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป เราปรุงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลานะครับ ตามด้วยผงนัวห้าสิบเม็ดเหมือนเดิมนะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ได้เวลาปลากระพงของเรานะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ นี่เราจะไม่คนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว สุดท้ายท้ายสุดนะฮะตามด้วยเครื่องในปลากระพงแสนอร่อยนะครับ ใส่ลงไป เนื้อปลาสุกประมาณหนึ่งนะครับ เราก็ใส่หน่อไม้ดองของเราลงไปนะครับ โอ้โห น้ำลายไหลเลยนะครับ นี่ทำไปด้วย เนาะน้ำลายไหลไปด้วย อร่อยครับ จัดเสิร์ฟครับผม นี่แกงส้ม ปลากระพงหน่อไม้ดองของเรานะครับ นี่มีทั้งหัว ตรงกลาง แล้วก็ ข้างในนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จัดไปครับแซ่บๆเนาะ มาครับ อร่อยกันครับ